มาร์กในรูลึกได้ ยังใช้ปากกาเดิมมาร์กจุดหรือเปล่า เคยไหมจะมาร์กจุดเจาะรู แต่รูมันลึก เอานิ้วลงไปยังไม่ถึง ผมเจอตัวนี้ ปลายปากกายาว 20 มิล มาร์กได้ตรงจุดแม่นเป๊ะ เจาะไม่เบี้ยว ไม่พลาดเป้า สายงานติดตั้งต้องมีพกเลยครับ
กันน้ำสีไม่ซีดไม่เลอะนะ เป็นช่างอย่าใช้ปากกามาร์กจุดแบบเดิมๆ เขียนไว้ดีๆ เจอฝนทีลบหมดอ่านไม่ออกอีกแล้ว ปากกาเนี้ยกันน้ำแห้งไว สีติดแน่น ไม่ซีด ไม่เลอะ งานไซต์งานกลางแจ้ง ใช้แล้วมั่นใจไม่มีพลาดแน่นอนครับ
ตัวนี้แห้งเร็วไม่เลอะมือ ใครยังใช้อันนี้มาร์กจุดอยู่อีก ปากกาเดิมๆ เขียนเสร็จนิ้วเปื้อนเลอะเทอะ เสียเวลาเช็ดอีก ตัวนี้เขียนแล้วแห้งทันที จับต่อได้เลยไม่ต้องรอ ไม่มีเปื้อน ไม่มีเลอะ สีชัดทุกจุด เขียนแล้วมือไม่พัง เขียนได้บนทุกพื้นผิว ไม้ โลหะ กระเบื้อง จะเขียนบนไม้ก็ไม่ติด จะเขียนบนเหล็กก็ลื่น อันนี้ผมลองแล้วเขียนได้หมด ไม้โลหะ กระเบื้องยังไหว สีชัดเจนไม่มีสะดุดหนึ่งแท่งจบหลายพื้นผิว ตัวเดียวอยู่ ราคาถูกใช้แจกลูกน้องได้เลย ซื้อแจกทีมงานใช้กันยกไซต์ยังไหวครับ ราคาดี เขียนดี ไม่มีบ่น ผมซื้อมาแจกลูกน้องทุกคนไม่มีใครบ่นเลย ทุกคนบอกเลยว่ามันดีกว่าปากกาเก่าเยอะ สีสดมองเห็นชัดไม่ต้องเพ่ง เคยมาร์กแล้วต้องเพ่งอยู่นานว่าสีมันอยู่ตรงไหน อันนี้เลยครับ สีสดชัดเจน แดงน้ำเงินดำครบ เห็นชัดในไซต์งาน แดดแรงยังไม่กลืนกับพื้น มาร์กเป๊ะเห็นชัดทำงานเร็วขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งกดแรงให้หมึกออก รูลึกๆ มาร์กจุดเพื่อเจาะรูยังไงให้ตรง มาร์กแค่จุดเดียวกดปากกาจนเมื่อยยังไม่มีหมึกออก ตัวนี้หัวไหลลื่นมากครับ แตะเบาๆก็มาแล้ว ไม่ต้องจิ้มย้ำให้เสียเวลา เขียนลื่นมือหมึกไม่ขาด
พกง่ายหยิบเร็วมีติดกระเป๋าไว้เลย เวลาทำงานใครจะวิ่งหาปากกาให้เสียเวลา อันนี้ผมเหน็บไว้ในกระเป๋าเครื่องมือ หยิบง่าย ใช้ไว มาร์กได้ทุกที่ ช่างคนไหนยังไม่มีต้องลองเลย
มาร์คพลาดนิดเดียวเจาะเบี้ยวทั้งงานรู้ไหมครับ ผมใช้ตัวนี้มาร์กจุดเป๊ะมาก เพราะปลายเล็กยาว เข้ารูได้ลึก เจาะยังไงก็ตรง หมดปัญหางานเบี้ยวงานเพี้ยน ราคาไม่แพง ซื้อไปแจกลูกน้องทีมงานได้เลย
สายช่างต้องมี อย่ารอให้พลาดก่อน รูลึก มาร์กจุดเพื่อเจาะรูยังไงให้ตรง อย่ารอให้พลาดก่อน แล้วค่อยมาหาปากกาดีๆ ใช้ครับ อันนี้แห้งไว กันน้ำ สีติดทน มาร์กจุดตรงทุกครั้ง ผมใช้งานจริงทุกวัน แล้วบอกเลย ไม่มีมันเหมือนขาดมือ